ดูดวงชาวราศีกุมภ์ ดวงแข็งสุด คนผียังกลัวอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาแบบนี้ดวงแข็ง ตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนา ชาวราศีกุมภ์ดวงชะตาโดดเด่นผียังกลัวขนยังกลัว บอกได้เลยว่าดวงเขายิ่งใหญ่ยิ่งนัก ตกตำแหน่งเอ็มเพสกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ปรุงข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลัง ดวงแบบนี้ไม่ยิ่งใหญ่ให้มันรู้ไป แถมยังเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแก้ไขพัฒนามีคนนะครับเข้ามาชี้จุดท่านได้เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบได้ไม่ใช่ทำอะไรนิดหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ยอมรับกับคำพูดของคนอื่นเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนั่นเอง เป็นคนจริงในโชคชะตาปีศาจหมู่มารต้องยำเกรงเพราะปัญหาต่างๆท่านมองการไกลถึงอนาคตเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญแถมยังเป็นคนลื่นเริงสังสรรค์นะครับมีความสุขเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย ดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองดวงชะตาจะเปิดดวงแบบนี้ไม่ธรรมดา คนแบบนี้เป็นคนยิ่งใหญ่ขอทำนายว่าดวงแข็งที่สุดคนผียังกลัวยิ่งใหญ่ยิ่งนัก การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับส่งมอบโอกาสทองโอกาสถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอที่สิ่งที่ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การมองการไกลถึงอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นจนดวงชะตาเปิด คนแบบนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดปักตรงกลางใจรวยเลยรวย โชคชะตาตกตำแหน่งนะครับม้าประยองครับดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีพังมินาศ ดวงแบบนี้ดวงยิ่งใหญ่ยิ่งนัก เป็นคนกล้าได้กล้าเสียแบบนี้ถือว่าเป็นดวงคนดวงแข็งที่สุด ดวงยิ่งใหญ่เกิดขึ้น นะครับผมท่านจะได้ประหารศัตรูหมู่มารคนคิดร้ายจงพังพินาศ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับ The World บังเกิดตกตำแหน่งในโชคชะตา ดวงแก้วมณีส่องแสงมาสู่ครอบครัวของท่านครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวจะรักใคร่กลมเกลียว ทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองจะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายยื้อแย่งต่อสู้จนได้เป็นที่หนึ่ง อำนาจบารมีวาสนาเกรียงไกรยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ครับด้วยบุญที่ยิ่งใหญ่ตกตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่น นะครับผมการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเป็นไปได้ด้วยดี วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค จะมีเกณฑ์ชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมมีดดาบปักตรงกลางตัว นะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาจะเกิดความสับสนงงงวย ในโชคชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะผมอำนาจบารมีวาสนา ครับดวงแข็งที่สุดคนผียังกลัวอำนาจบารมีวาสนา
โดยมีดาวศุกร์และดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเคลื่อนเข้ามาสถิตในราศีกุมทำให้ชาวราศีกุมมีพละกำลังทั้งทางกายและจิตใจมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆด้านนิสัยและพื้นฐาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีนิสัยที่กระตือรือร้นมีพลังและความมุ่งมั่นสูงพวกเขาจะอยากคิดอยากสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและไม่ยอมจมอยู่กับสิ่งเดิมๆเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการตัดสินใจเริ่มต้นโครงการใหม่หรือลองทำสิ่งที่แตกต่างออกไป อย่างไรก็ตามควรระวังการคิดหรือตัดสินใจอะไรไปเสียทีเดียวด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เนื่องจากชาวราศีกุมในเดือนนี้จะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงและมีแนวโน้มที่จะฉุนเฉียวโมโหกระทันหันได้ง่ายจึงควรฝึกสติและการไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจสิ่งสำคัญ พื้นฐานด้านการงานและอาชีพที่เหมาะสม ชาวราศีกุมในเดือนนี้จะมีพลังงานในการทำงานสูงมาก เหมาะอย่างยิ่งกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการรวมถึงงานที่ต้องใช้พละกำลังทางปัญญา เช่น งานศิลปะงานออกแบบงานโฆษณา งานด้านธุรกิจและการตลาด งานที่ต้องใช้ทักษะการเจรจาการเป็นพิธีกร หรือการพูดต่อหน้าสาธารณชน งานด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ ด้านการงาน ในช่วงเวลานี้โอกาสในการทำงานและประสบความสำเร็จของชาวราศีกุมนั้น เปิดกว้างอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนงานใหม่ หรือเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวงานที่ท้าทายความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดชาวราศีกุมเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ดีคุณควรระวังอารมณ์ฉุนเฉียว และการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งอาจนำปัญหามาสู่ตนเอง และที่ทำงานได้ควรฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้เกียรติเพื่อนร่วมงานรวมถึงหัวหน้างานด้วย นอกจากนี้คุณอาจพบว่าตนเองมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรือหางานใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งหากจะทำเช่นนั้นก็ควรวางแผนให้รอบคอบเตรียมความพร้อมและข้อมูลให้ดีก่อน ด้านการเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มพิเศษมากขึ้น โดยเฉพาะจากการลงทุน หรือทำธุรกิจเสริมการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ อาจนำมาซึ่งรายได้และความสำเร็จได้ อย่างไรก็ตามคุณต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะการซื้อของที่ราคาแพง โดยไม่จำเป็นเนื่องจากอาจถูกล่อลวงด้วยสิ่งล้ำสมัยหรูหราโดยง่าย ดังนั้นควรวางแผนและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีรวม ทั้งระวังการลงทุนเสี่ยงที่อาจทำให้เสียเงินได้ สรุปแล้วเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีพลังโชคลาภที่ดีต่อด้านการงานและรายได้แต่ต้องใช้สติปัญญาในการคิดตัดสินใจ และวางแผนให้รอบคอบอย่าปล่อยให้อารมณ์หุนหันพาให้ทำอะไรพลาดจะได้รับอิทธิพล จากดาวยูเรนัสเจ้าเรือนราศีของคุณ ซึ่งโคจรในเรือนที่3แห่งการสื่อสาร และความคิดกระตุ้นให้คุณแสดงออกอย่างอิสระ และไม่เหมือนใครดาวพฤหัสบดีในเรือนที่4ทำให้คุณต้องการความมั่นคงในบ้านและครอบครัวขณะที่ดาวเสาร์ในเรือนที่6ทำให้คุณเอาจริงเอาจัง และมีความรับผิดชอบมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อชีวิตความรักของคุณในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ ในความสัมพันธ์ดาวยูเรนัสในเรือนกระตุ้นให้คุณแสดงความคิดและความรู้สึกของตัวเองอย่างเปิดเผยบางครั้งคุณอาจแสดงออกในแบบที่คู่ของคุณไม่คาดคิดสิ่งนี้อาจสร้างความประหลาดใจหรือแม้แต่ความขัดแย้งเล็กน้อยแต่ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น การสื่อสารที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาเป็นกุญแจสำคัญในเดือนนี้ใช้พลังของดาวยูเรนัสเพื่อแบ่งปันความคิดที่แท้จริงของคุณไม่ว่าจะเป็นความฝันที่ไม่เคยบอกใครความกลัวที่ซ่อนลึกหรือแม้แต่ความปรารถนาที่อาจดูแปลกตาการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้งขึ้นคู่ของคุณอาจประหลาดใจในตอนแรกแต่ในที่สุดพวกเขาจะชื่นชมความจริงใจและความกล้าของคุณ ดาวพฤหัสบดีในเรือนเน้นย้ำความสำคัญของการสร้างหลักฐานที่มั่นคงในความสัมพันธ์ของคุณนี่เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนซื้อบ้านการตกแต่งใหม่ หรือแม้แต่การขยายครอบครัวกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณลองทำสวนด้วยการจัดห้องใหม่หรือทำอาหารพิเศษสำหรับครอบครัว อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ในเรือนเตือนว่าความรู้สึกภาระหน้าที่ที่สูงขึ้น อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกกดดันจากงานหรือความรับผิดชอบอื่นๆทำให้มีเวลาและพลังงานน้อยลงสำหรับคู่ของคุณเป็นเรื่องสำคัญที่จะสื่อสารสิ่งนี้อย่างชัดเจน อธิบายความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญและขอความเข้าใจในขณะเดียวกันพยายามจัดสรรเวลาคุณภาพสำหรับความสัมพันธ์แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆในตอนเย็นหรือการเดินเล่นในวันหยุดสุดสัปดาห์ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนในช่วงกลางเดือนเพิ่มความโรแมนติก และความกลมกลืนในความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความเชื่อมต่อทางอารมณ์ และกายภาพวางแผนดีสุดสัปดาห์ที่โรแมนติกหรือเพียงแค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพการปรากฏของดาวศุกร์ยังช่วยในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งใดๆที่อาจเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนทำให้คุณและคู่ของคุณเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของกันและกันได้ดีขึ้น โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้งและแข็งแกร่งขึ้นผ่านการสื่อสารที่ซื่อสัตย์การสร้างพื้นฐานที่มั่นคงและการเชื่อมต่อใหม่ ในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราและไม่คาดคิด ในชีวิตรักดาวยูเรนัสในเรือนที่3ทำให้คุณดึงดูดคนที่มีความคิดอิสระและไม่เหมือนใครคุณอาจพบว่าตัวเองสนใจคอนอที่มีความเห็นแปลกๆมีรูปแบบการแต่งตัวที่โดดเด่น หรือมีงานอดิเรกที่ไม่ธรรมดาความแปลกใหม่และความคิดสร้างสรรค์จะทำให้คุณตื่นเต้น การพบปะที่น่าสนใจอาจเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นการประชุมเทคโนโลยีงานแสดงศิลปะแนวทดลองหรือแม้แต่ในการอภิปรายออนไลน์ดาวยูเรนัสยังบ่งชี้ว่าการพูดคุยทางปัญญาและการแลกเปลี่ยนความคิดที่ลึกซึ้งจะเป็นส่วนสำคัญของการดึงดูดใจในเดือนนี้ใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมกลุ่ม หรือกิจกรรมที่สะท้อนความสนใจที่ไม่ธรรมดาของคุณ ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีในเรือนเน้นย้ำความปรารถนาของคุณที่จะมีพื้นฐานที่มั่นคงในชีวิตส่วนตัวคุณอาจพบว่าตัวเองดึงดูดผู้ที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวและมีค่านิยมแบบดั้งเดิมแม้ว่าพวกเขาอาจไม่ดูน่าตื่นเต้นเท่ากับคนแปลกๆที่คุณพบแต่พวกเขาสามารถให้ความรู้สึกมั่นคงและอบอุ่นที่คุณแสวงหาลึกๆได้สังเกตคนที่แสดงความเอาใจใส่ต่อรากเหง้าและประวัติครอบครัวของพวกเขา ช่วงกลางเดือนดาวศุกร์เข้าสู่เรือนเพิ่มเสน่ห์และความน่าดึงดูดใจของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นงานสังคมงานศิลปะหรือแม้แต่การเดินเล่นในสวนสาธารณะคุณจะสร้างความประทับใจแรกพบที่ดีและมีโอกาสที่จะพบคนที่มีศักยภาพจริงๆความสมดุลและความกลมกลืนที่ดาวศุกร์นำมาจะช่วยให้การสนทนามีความราบรื่นแม้ในเรื่องที่อาจแตกต่างกัน ดาวเสาร์ในเรือนนำเสนอมุมมองที่น่าสนใจในเรื่องความรักมันเตือน ให้คุณตระหนักว่าความสัมพันธ์ ที่ยั่งยืน ต้องการการทำงานอย่างหนัก ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้น ในการจีบหรือการออกเดทให้สังเกตว่าใครเป็นคนที่รับผิดชอบตรงต่อเวลาและใส่ใจในรายละเอียดบุคคลที่มีจริยธรรมการทำงานที่ดีในชีวิตประจำวันมีแนวโน้มที่จะใช้คุณค่าเดียวกันนี้ในความสัมพันธ์ด้วย อย่างไรก็ตามระวังไม่ให้มีความคาดหวังสูงเกินไปดาวยูเรนัสเตือนว่าความรักที่แท้จริงมัก จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดคู่ในอุดมคติของคุณอาจไม่ตรงกับภาพที่คุณจินตนาการไว้ทั้งหมดแต่พวกเขาอาจมีคุณสมบัติพิเศษที่คุณไม่รู้ว่าต้องการจนกว่าจะได้พบเปิดใจให้กว้างและยินดีที่จะประหลาดใจ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ